อ่าสบายดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่อง พี เอ็ม Channel เนาะ อ่าเมื่อนี้จะนำเอาภาพ <coughs> บรรยากาศอันของหนองเต่าเนาะหนองเต่าสองสาธารณะที่ประจำหมู่บ้านนี่ละ อ่ามาให้เบิ่งวิถีชีวิตของไทบ้านเนาะที่อยู่รอบๆหนองนี่เนาะ อ่าแต่ละมื้อเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันนังแหน่เนาะประโยชน์ที่ได้รับจากหนองมีหยังแหน่เนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศทั่วๆไปในบริเวณหนองเต่าเนาะ สำหรับข้อมูลก็ หนองเต่าก็เป็นหนองสาธารณะ เอ่อ อยู่ในอาณาเขตบ้านหนองเต่าเนาะ บ้านเราแค่เนาะรวมกันสองสามหมู่บ้านบ้านเป้า เป็นหนองสาธารณะ ที่ทางราชการเพิ่นมาปรับปรุงใหม่เนาะแต่ มีเนื้อที่ประมาณ ความกว้างก็ ห้าร้อยเมตรประมาณห้าร้อยเมตรความยาวก็ประมาณ สองพัน กว่าเมตรเนาะ สรุปแล้วก็สิ ระยะทางรอบหนองนี่ก็ประมาณ ห้ากิโลเนาะพี่น้องห้ากิโลเมตร เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับไทบ้านมองหาอยู่หากินน้ำพร้อมเนาะ อ่าสำหรับ บริเวณรอบๆหนองก็จะเป็นไร่นาของไทบ้านเนาะ อ่าก็มีการเลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์เนาะ มีป่ายางสวนยางเนาะ เป็นระยะระยะนี่ก็คือบริเวณริมหนองเต่าเนาะ รอบนอกจากถนนจะเป็นที่ หน้าของไทบ้านเนาะ อันนี้ก็ คือบรรยากาศทั่วๆไปนี่แต่ละมื้อนี่ก็จะมี ไทบ้านออกมาหาอยู่หากินเนาะพี่น้องงานนางซิดเบ็ดตกเบ็ดทีละ <coughs> เพราะว่า หนองเต่าก็คือที่ร่วมแห่ง อ่า ไทบ้านเนาะมาหาอยู่หากินนี่ อ่าแต่ละมื้อในรอบๆหนองก็จะเป็นภาพที่ชินตาเนาะที่มีไทบ้านมายืนตึกเบ็ดใส่เบ็ดซิดเบ็ดนี่แหละพี่น้อง หาอยู่หากินเป็นประจำเนาะผู้ใดว่างเว้นก็มาหากินอยู่นี่ อ่ายามกลางคืนก็สิ มาหาไต่เนาะเอาเรือล่องไต่ปลาคือกัน
ยังบ่เข้า
นับว่าเป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์หลายเติบอยู่ของ ไทบ้านเฮาเนาะสามหมู่บ้านบ้านเป่าเล่าแค่หนองเต่า รวมกันอยู่นี้ รวมถึงเป็นสถานที่ จัดงานลอยกระทงของเทศบาลพร้อมเนาะ ทุกๆปีเทศบาลก็จะมาจัดอันนี้ อันนี้ก็คือผลงานของเทศบาลที่เขาเจ้า ซีดเบ็ดเนาะพี่น้องก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก ที่แนมเห็นนั่นก็คือเป็น หน้าบ้าน ด้านหน้าตะวันออกเนาะ เป็นศาลากลางบ้านหนองเต่าที่ ไว้จัดงานลอยกระทงไว้จัดเวลามีกิจกรรมประจำหมู่บ้านเนาะ เพิ่นก็จะมาจัดนี่อันนี้ก็คือบ้านเรือนไทบ้าน ที่อยู่รอบผู้ที่มีที่ล้อมรอบนี่ก็มา ปลูกบ้านปลูกเรือนอยู่ริมหนองเต่าเนาะ สำหรับผู้ที่มักออกกำลังกายก็จะมาแล่นยามมื้อแลงยามมื้อเช้าก็มาแล่นรอบหนองเต่ามื้อละรอบสองรอบก็ถือว่า เป็นสถานที่ออกกำลังกายที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งนี่ก็คือสวนยางของที่บ้านพี่น้องที่อยู่ ริมๆบริเวณหนองเต่ารอบๆหนองเต่านี่